Hi hello everyone everything สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel เด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะทุกคนของการมาอยู่บ้านบ่าวสุก ซำเมเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> อีแม่เพิ่นกำลังสิผัดหม้อต้มหน่อไม้เนาะพี่นะพี่น้อง
เห็นอยู่ ผัดหม้อสิต้มหน่อไม้พี่น้อง
เขามาขายให้บ่แม่ หรือว่า
สั่งเขาให้เขาไปหาให้
เท่าไรหั่น
ก็บ่จัก <laughs> เออ
บ่ทันได้รู้ มีแต่ว่าสั่งก่อนเนาะเขามาให้ก่อนโอ้นี่พี่น้อง
เออ เออ คันว่าขายก็บ่แม่นขาย
หน่อไม้ มันเขาเอิ้นหยังมันขึ้นเหี้ยเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
เออหาเขาไปหา
มันยาวเบิดแล้วพี่น้องหน่อไม้มันเป็นแบบเป็นขึ้นกอเบิดเลยมันบ่มีหน่อละ
อืม
ต้มมีแต่ต้มเนาะหน่อไม้แบบนี้ต้มกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องแซ่บสุด คันหน่อใหญ่มันเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ทงเนาะแม่เนาะ
อืม
มื้อนี้สิเฮ็ดอันนั้นมื้อนี้สาวหน๋อยสิพาทุกคนไปย่างเลาะเก็บผักอยู่สวนบ่าวสุกแล้วก็สิ ตำมะกล้วยทานี่สู่อีแม่กินเนาะตอนเที่ยงตำซุ่มกันเนาะแม่เนาะกินส้มเนาะ ตำกล้วยทานี่แซ่บไดแล้วก็ใส่ตอนปลาแดกนำโอ้ย
มันได้แซ่บ
เดี๋ยวสิไปหาสาวหน๋อยไปหาเก็บผักก่อนเด้อพี่น้อง เด้มาแล้วมาแล้ว
เออดี
ไป ไปเก็บผักกับอันนั้นมะเขือเฮาสิตำ ส้มสู่อีแม่กินเนาะพี่น้องตำบักกล้วยทานี่อ่องเขาเจ้าเอิ้น ผักอีเลิศแล้วก็ผักหอมเปรย์กินกับ ปะ
ผักหอมเปรย์หั้นเห็นแล้วบ่
เห็นอยู่แจ๋งามๆ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ อ่ะถือเอานี่ ถือสบายดีแน่
สบายดีป่ะลูก
พี่ว่าพี่ย่างมาไกลๆเขาพี่สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลูก
ปะมื้อนี้สายปานสิไปไสมื้อนี้
ไปเก็บมะเขือ
เก็บ โอเคปะ ปะมาทางพี่ พี่บะเขือเฮาอยู่พี่ระวังมันเปื้อนเจ้าเด้อ เฮ้อคืนกระโปรงค่ะโอเค เอ้ยตอนนี้ฝนก็ตกนะพี่น้องหากะเช้ามื้อหนึ่งนี่ฝนตกบักแรงๆมัน โอ้มันก็จืดแท้สายปาน แชตให้สาวตีบมาเล่นนำเนาะเพิ่นว่าเพิ่นไข้จักหน่อยก่อนเพิ่นว่าเพิ่นประมาณไข้กะปูนี่แหละเพิ่นว่า อยู่ไสต้นมะเขือข้อยน้อเบิดตายเบิดเลย มีแต่บักนาวนี่ บ่มีมะเขือเนาะสายป่านเนาะ อยู่นี่บ่มีไปอยู่นอกคือบัดนี้ ไปเก็บอยู่บ่อนสุบ่อนอันนั้นแคมถา แคมถา <laughs> แคมหนอง มันจืดเนาะ หื้อขึ้นเด้อกระโปรงมันสิถือกระโปรงเจ้าเด้อ น้องรัดบ่าวสุกเพิ่นก็บ่ทันตื่นพี่น้องโอ้ยน้องรัดเอ้อสายปานจะมันข่อยเปื้อนเบิดแล้วนี่ <laughs> ไปบ่มีแม่บักเขือแม่
บ่มี หันแหละในหันมันมีหมากหนึ่ง
อยู่ไสอยู่เบื้องพุ่นบ่
เอออยู่นอกค่ะ
ไป
เสือ
<laughs> ฝนตกมันเลยจืด
จืดมันดม
มันดมมันเป็นขี้อันนั้นหญ้านี่ สาวอินลีคนสวย ใส่น้อบักเขือลำทูดก็มีได้พี่น้อง เด้เห็นแล้วไปปาน เห็นแล้วบักเขือ นี่ เฮาสิตำกล้วยเนาะใส่บักเขือ ป้าพอดีก็กำลังเป็นความอ่อนเด้อพี่น้อง
ใครบ่
สองหน่วย
กิน ใครบ่กิน
นี่
อาหาร อุ่นกล้วยกับ อาหารนี้
โอ้จะบ่มักบ่ โอ้สายปานบ่มักมาพี่มา เดี๋ยวมาเก็บผักหอมเปรย์ต่อเนาะพี่น้อง นี่ผักหอมเปรย์เขาก็งามงาม ตายเบิ่งนี่พี่น้อง ทำอิดซะหน่อยคิดว่าหญ้านะหันเบิ่งนี่ค่ะงามงาม สายปานเก็บเป็นบ่
เก็บเป็น
เดี๋ยวซะหน่อยเก็บเองก็ได้จังนั้นมันสิบาดมือจะมันมีน้ำมันมีอันนี้มันสิบาดมือจ้ะ เก็บไปกินตำบักกล้วยเนาะพี่น้องตอนเที่ยง พอดีเดี๋ยวเบาสุกน้องรัดเพิ่นตื่นเนาะ ตายงามมาดีได้มื้อเนาะเบา เป็นพุ่มอยู่ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยบ้านเบาสุกนี่ นี่ติ ฝนตกได้นี่แล้วมันเช้ามื้อนึงมันก็เป็นแบบอุ่มๆนะ ป้างามมาดี พี่มีแตะกาใหญ่ๆ แม่จะไปไสล่ะ หึ
อยู่เฮือน
อยู่เพื่อน มึงนึงนี่จะเฮ็ดหยังเพิ่นจ้ะมึงนึงนี่ สายปานเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งโทรศัพท์
โอ้โหมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนแน่เนาะ
โดย
จะบ่ขึ้นฮอดข้อยบ่ไปโรงเรียนมื้ออื่น
คิดฮอด
จะมาไวๆเด้อสาวน้อยสิท่าเด้อ
โดย
โอเค เดี๋ยวสาวหน่อยเก็บผักก่อนเด้อพี่น้องนี่
ตอน
ผักเขางามๆเนาะ
นี้วันเสาร์
มื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นวันจันทร์มื้ออื่นสายปานก็ไปโรงเรียนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน่อยเก็บผักก่อนเด้อพี่น้อง งามอีหลีมันติโหมันเป็นพุ่มอยู่
ที่
อ่ะพี่น้องเก็บผักอันนั้นแล้วแล้วก็ ผักหอมเปรย์แล้วก็สิมาเก็บใบนางเลิศหรือว่าผักอีเลิศนะพี่น้อง มันอยู่เบื้องในพุ่นเว้ย กินกับผักกินกับก็สิมี เท่านี้แหละพี่น้องแล้วก็คันมีผักบงก็ แซ่บกว่านี้อีกมีผักบงเด้อเดี๋ยวมาเก็บกิน ป๊าดผักอีเลิศมีแต่งามๆมีแต่ใบอ่อนๆพี่น้อง พันธุ์ปลานิลเด้เนาะก็สิแซ่บ กินกับตำกล้วยแซ่บๆมาแต่ไสเหรอวะได้อยู่บ่เบิ่นข่อยแน่ข่อยสิไปถ่ายเจ้า <laughs> เอาไว้แกล้งบ่
บ่สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มต้มให้เด้
โอ้
ตำแซ่บๆเด้อผัวเด้อ
โอเคเดี๋ยวสิตำสุดฝีมือเลยนะเจ้าสิว่าตำให้ข่อยกินอีกแน่เจ้าสิว่านี่พี่น้องโอเคจีกตอนแปลกน้ำยังแสบโอ้ยผักอีเหลืองงามมาดิเอาเหรียญอ่อนมันนี่พี่น้องป้าไปเบิ่งเอือว่านเพิ่นอันนั้นซับหน่อไม้เพิ่นสิเอามาเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ทงเฮ็ดหน่อไม้สมป้าพี่น้องก่อนเนี่ยได้อยู่บ่ก่อนโอ้ผักบุ้งโอ้ยจะฝากคนเด้อสันเด้อเก็บผักบุ้งอีกก่อนเห็นมันงามอันนั้นมันถือฝุ่นมันก็งามแต่นี่นี่กินกับตำมะกล้วยพี่น้องแซ่บไดมีผักอีเลิศผักอันผักหอมเปรย์แล้วก็ผักบงพ่อเบื่อแล้วสิจะสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ตัวนี้หน่อใหญ่มันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
งามแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ
งามบ่โอ้โห
ตื่นมาก็งามเด้อนะเขาว่าวันว่าสิถ่วงอยู่แต่เช้า
อุ้ย เงินอยู่ไสวะ
คนงามก็จังซี่แหละคนงามต้องมักตื่นแต่เช้าเนาะกะวันเนาะ
โอ้ยจะกินอีหยัง
ข้อยอยากกินน้ำปั่น <laughs> เดี๋ยวจะเรียกน้ำปั่นขอยโดดคายอง
เดี๋
<laughs> เดี๋ยวให้กะวันเพิ่น
ยวจัดให้
อันนั้นน้อยใหญ่ก็สิเอาเลยบ่กะวัน
เอาเลยเด้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้
ต้องให้มันยาวแล้วเนาะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง
พี่น้อง
ปาดอุดมสมบูรณ์เนาะงั้นจ้ะเนาะ
บ่
คัก
บ่
อีหลีแบบว่าหลายคนแบบว่าอัน FC นะพี่ติมีแต่คนอยากมาบ้านเจ้าแล้วก็บ้านบ่สุกเป็นแบบมามักบรรยากาศหั้นนะ
บ่ มาพี่น้องมายามได้
ผู้ใดอยากมาเด่นมาเที่ยวบ้านบ่สุกมาหาได้เด้อพี่น้องบรรยากาศดี
กินแกงหน่อไม้ตอนเช้าตอนแลง
แม่นหน่อไม้ของกินเพิ่นบ่ได้อึดดอกบักกอกบักกล้วยพวกติปลูกเต็มไปเบิดจะเป็นสะอาดม่วนอินดี้
โอ้ยหน่อนี่หน่อใหญ่เด้
โอ้ยเสียดายเด้อว่ามันเป็นไม้แล้ว
เอามันเลย
เฮ็ดเลยเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะมันต้องเอาหน่อใหญ่แบบนี้แหละ
เอา ขึ้นไปมันก่อน อันนี้คือเก่า บ่งาม ต้องตัดมากินคือเก่า
เบื้องนี้มีจักกออันนี้อยู่หั่นดิก็มีตอนปลายมันกำลังกอน้อย
เออปลามันใหญ่ตัวนะ พอแหละหลายเติบแหละ
พอบ่ ไป ตัวนี้ก็ผักกินกับตำผักแบบธรรมชาติเด้อนะเก็บเอานำหนึ่งมื้อนี้คักเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสาวหน๋อยสิตำบักกล้วยสู่
เป็นกกละหมดได้ดิแต่แบบมันใหญ่
แม่สายปานกิน เอ อใหญ่เด้อเนาะ บอกบ่ได้ได้กินหมากบ่จักปีหน้าไปหื้อนี่
อ่ะ
เอามาตำอยู่พี่บ่ว่า
เดี๋ยวแต่อยู่ไสก็ได้
โอเค เดี๋ยวข้อยสิเก็บมาตำอยู่วันอันนี้มันยังถ่ายคลิปยาก
เป็นมาฟันพุ่นแหละเนาะ
ฟัน สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
แฟน
หลังจากฝนตกเช้าเมื่อกี้เนาะเอาสิมาตำ ตำหยังวะคะตำกล้วย <laughs> ตำกล้วยสู่
แต่ถ้าอีจิบ่ได้มาบ่
จะน้อยพุ่นนะ สู่ไอ้ว่านน้องลาดเบาซุกกินเนาะพี่น้อง
เอาเขาว่ามันไปมา
แซ่บๆนำกันเลยเอาเพชรอยู่บ่
สบายดีเด้อ FC สาวน้อย
เออเฮ็ด
ใครอยากกินมะกล้วย
โอเค
เฮ้า เลยเอาเลยแม่ว่าท่านอยาก
ไปกินข้าวเพิ่นเฮ็ดป่นกบซะแหม อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าจ้าฝนตกหากะเช้าเนาะพี่น้อง แต่ปานจะสิคิดฮอดข้อยอยู่บ่บัดข้อยเมือ
คิดหา
จะสิไปหาข้อยอยู่บ่ สิไปอีหลีบ่ อย่าสิตั๋วข้อยใด
แฮงสิมาหวาน
สิมาบ้านแหละ มื้อใด ถามแล้วเบิ่งเราสิได้เอารถไปส่งได้เด้เนาะ
เป็นยังไงสวะ
ขออนุญาตนั่งคาตมาดเด้อพี่น้อง
จักเด้
เอาเพชรพอบ่ส่ำนี้เอาวะ
แล้วแต่โลดนะ
พอบ่น้องรัด
เออพอแล้ว
ย้านว่าเผ็ดหลายก็บ่แซ่บ
โอ้โหโหจ้ะ
มันสิ บ่นัว
ไม่ใช่มะเขือนำบ่
ใส่ มะเขือสองหน่วยเหลือสองหน่วย ที่จริงเขาตำใส่บักอันนั้นเนาะ
บาย
ใส่ บักพริกแห้ง อันนี้ผงอันนั้นผงสวรรค์พี่น้องขาดบ่ได้
อย่าลืมบ๊ายบายข่อยนำเด้อ
โอเค
จะสินอน
น้ำตาลค่ะ
การก็เอาเบียร์ไปดื่มมา
สองสามมื้อวะ
ฮะ
จะสินอนสองสามมื้อวะ
หยุดก่อนก็ได้เอาวะ
หายเอาเลย
อ้าแม่ใหญ่อันนี้ไปอยู่ไสมาเดี๋ยวนี้หึอยากจ้ามบ่มันจึงมีแฮง
เออ จ้า
เวลากินตำบักกล้วยเนาะบางคนเขาก็บ่ออกน้องดัดคือเพิ่นว่ามื้อหนึ่งนี่แหละเพิ่นอยากจ้ามเพิ่นบ่ให้ซาน้อยเอาออกพี่น้อง
จ้ามได้มันจังสว่างเนาะ
เฮาสิฟักใส่เลยจ้า กินแล้วบ่ข้าว
เฮ็ดอุ่นมะกล้วยให้ข้อยกินบ่
โดย อิหยังเกาะ จะว่าอิหยังเกาะใส่ปาก อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้อง
อุ่นมะกล้วยให้ข้อยกินบ่
เราต้องตำใส่ที่จริงหั้นใส่บักเขือคืน
สาวหน่อย
โดย
อุ่นมากล้วยหอยกินบ่
แม่นจะกินได้บ่เผ็ด
กินบ่ได้
จะก็ว่ากินได้ติบ่ออกบ่ตัวนี้อยากจาม
เออไปเลย
กินบ่ได้
น้องดัดเพิ่นอยากจามพี่น้องเพิ่นบ่ให้เอาแขมมันออกนี่ที่จริงใครเอาออกนั่นแหละ กับเวลา
มันเกี่ยวกันบ่วะ
เกี่ยวเลย
บ่
กับเวลาผู้เฒ่าเพิ่นว่าเวลากินตำกล้วยเวลาบ่จามให้เป็นปอบ ข้อยเคยเด้อว่า
บ่
ข้อยกินแล้วบ่จามข้อยย้านข้อยเป็นปอบข้อยก็ตีจามนะตีแบบไอหั้นน่ะย้านเขาเว้าให้ จะเป็นคือข้อยอยู่บ่แต่ยังน้อยดอกว่า
บ่
บางคนเขากินเขาบ่จามเด้
แบบเราข้อยย้านหั้นนะข้อยว่าอู้ข้อยเป็นปอบบ่ข้อยก็คิดแหล้ว
เออ
เวลากินตำอันนี้ข้อยก็ตีจามแล้วบ่จามข้อยก็เฮ็ดเอ้า ข้อยย้านเขาเป็นปอบ
แท้ๆเขาเว้าขี้ตั๋วเนาะ
เออเขาติดตัว
ผู้ใดบ่จามหั้นน่ะดีแบบว่า
แม่นเพราะว่าที่จริงมันต้องได้จามอยู่แล้วกินหมากอันนี้
ระบบ มันจั่งแซ่บหั้นน่ะ คันผู้ใดจามน่ะกินบ่แซ่บกินบ่ทันหมู่ ผู้ใดบ่จามแล้วกินไวกว่าหมู่
เป็นปอบแต่กี้เพิ่นว่า อยู่ต้นเราเองบ่นี่ก็ว่า
เอามาแต่ไส
จัก
ต้นเราบ่ได้มี
ไผซื้อมาซะ
จัก
เขาให้
นี่
จักเอามาแต่ไส
ใหม่ๆเดะนี่
เป็นปอบยังสาวหน่อย
3-4 มื้อแล้วเบิ่งขวัญมันติล่ะสาว
เป็นปอบแบบ
เอามาแต่ไสเอาอยู่เรือนนี่บ่
เอออยู่ในเรือนครัว
แบบยั งเป็นปอบยัง
จักไผเอามาแต่ไสก็บ่จักคือกัน
เจ้าของอยู่เรือนก็ยังบ่รู้ว่ามีหมากอันนี้พี่น้องจะเป็นสาด
เออ
หาอันนี้มึงนั่น
ผักก็งามงาม
ปานมันคือดอกบ่ม่วง
ลกมาปลูกนำเซ
ไผสิเว้านะ
น้องรัฐสิเมือกับไอ้แสงบ่
จั่งว่าฟังเบิ่ง ไปที่ เมื่อเลาบ่ได้มาเดะ ว่าสิไปหาอดิตา
เอ้าถ้าสิไปอริตะอยู่เอ่ย
นั่นแหละจั่งว่า
พอบ่หรือเอาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ
จักหน่อย 30ก็ไปแล้วเนาะ
อืม
แม่นพี่น้องเอ้ย
อ่าเปิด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 
เดี๋ยว จั่งสิเฮ็ดคลิปโหวตให้อริตาก่อน มื้อแลงก่อน เพราะว่ายังบ่ทันได้โหวตให้เพิ่น
หักว่าบ่
กินแล้วก็บ่
หักส่ำไหน
ฝนก็ตก
พอแล้ว
มันได้เจ็บลูก
มันสิหลายโพดตำหลายมันบ่แซ่บ
อืม
ตำเบิดโลด
บ่
อืม
เบิดบ่
หักหลายเนาะ
เอาไว้อิหยังอันนี้มันก็เหงา
อืมสิเอาไว้เฮ็ดหยัง
มันบ่อยากแซ่บนะตัวน้อยนี่
แต่ว่า
บ่แซ่บก็ยัง
โอ้ยแสบซะเลยลูก
แซ่บคือเก่าเนาะคนตำแซ่บเนาะ
อืม เอามันเบิดโลด
อืม อืม
มันหายใจยากนำ
มันเจ็บอันนั้นหายใจยาก
มันเจ็บดัง อินดี้อินดี้
ตำบักกล้วยซุมกันจ้า
นั่งดีๆถูกสาวหั้น
มานั่งเห็นไหม
สาวน้อยหั้นนั่ง
มานั่งตาช้า อุ้ย
โอ้ยตาย้าน
อุ้ย
ฝนก็มาตกเนาะ
อุ้ย ไปนอนนำแหน่เด้อมื้อแลงเด้อ นี่บ่ ไปนอนกอดจะได้
ไปแต่ซักเครื่องฝนก็ตก
เออ
บ่ทันแห้งบ่เครื่อง ยังเพิ่นซักค่ำโพดเนาะวานนี้เนาะ เหนียวมือแล้วนี่
เออ ปลา ปลาโหลด
ใส่ตอนปลาแดกนำพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ห้องอีกหรอก
สีกจั่งแซ่บ แล้วเมื่อจะได้ขอปลาแดกอีแม่เมือเด้
โอ้ยลืมอันนี้ บักเขือจ้าขาดบ่ได้พี่น้อง
หอมหอมเนาะปลาแดกอีแม่เลาเฮ็ดเนาะ
หอมบ่
อืม
แซ่บหอมนัว
มันหอมแบบเราเฮ็ดกินแซ่บหั้นนะ
นอน
อืม
มันบ่คือปลาแดกอยู่ในตลาดมันเป็นแบบ รำ บ่รำก็แกบหลาย
แม่น
มันบ่มีน้ำบัดนี้น่ะ
อืม
ปลาแดกอันนั้น
มะเขือก็ยังสองหน่วยสองหน่วยจุบเจือ เหลือตัวอ่อนอีกนะ มาบัดนี้
ปานปานปาน
ตำก่อนเด้อพี่น้องตำมันอยากแหลกๆก่อน
หัว ตำมันม่วนเติบเด้อ อืม ตำกล้วยตรานี
มาพี่น้อง
มะเขือ
สิเอาน้ำเด้อสามันสิเค็ม
ใส่มะเขือมักหยังแซ่บ
จ้า
เอาแต่ตอนมัน
ใส่บักเขือสองหน่วยมันเหลือสองหน่วย
ตำมะกล้วยมะเขือมักยมบ่ใส่
อืมหมักนุ่มก็มีอยู่ได
ใส่เบิดบ่
ฝนตกเนาะ
สิบ่เค็มบ่
กินยาแล้วก็นอนหลับ
อืมใส่เบิดโลดใส่แต่ตอนมันหั่น
ใส่ ใส่ตอนบ่ต้องใส่น้ำปลาแดกอันนั้นก็บ่ต้องใส่
บ่ใส่ปลาแดก บ่ใส่น้ำมันอืม
แล้วมันจะ
บักนาวมึงเด้อสิมีน้ำอยู่ปิดเอาเมื่อคืนนี้อยู่สวนมันพี่น้อง
ข้างหน้า
บักนาวสีเขาเจ้าเอิ้น เป็นตามีน้ำอยู่โอ้มีอยู่
อืมน้ำหลายบักนาวคันมันส้มบ่แซ่บ
แต่ว่าเปลือกมันนี่ขมขนาดเดะนี่
แม่นบ่
เกลือน่ากินนะ
แต่ว่าส้มบ่แซ่บคือบักนาวน้อยเนาะ
แม่นมันบ่อยากคักปานใด
พอได้ออกมาหากลัว
ใส่ปลาแดก
พอแล้วบ่ใส่ดอกมันสิเค็ม
ใส่น้อยหนึ่ง มันสิกินปลาแดกอันนี้โพดเดะ
อืม
น้ำตาลก่อน
ตอนนี้เก็บบ่เฮะเลยได้
เนาะ
โคกของสิลบไหนจัก
บาด
สม
อืม
ต้องมีข้าวโพดเนาะ
ใส่ส้มหลายๆเด้อ
หือ
หยิบทางข้างมัน
อื
พูด
ว่าสิออกข้างนอก
ม เจ้าต้องใส่อันนั้นเด้อเสื้อสายเดียวเด้อเดี๋ยวก็ยักๆๆๆๆ
มาเบิ่งพี่น้องขออนุญาตใส่มือชิมเด้อพี่น้อง
ไปส่วนในป่ามาดิ
เจ็บ
จ้า <laughs> ไอ้คน ก็สิเราเป็นปอ <laughs> จาง
ปลากับไข่คือกันเนาะอันนั้น
นี่
อืม
ตอนนี้ยังจะไข่เนาะ
แล้วก็เป็นนัวอีกพี่น้องผงนัวผงสวรรค์
ไข่ปวดโต เพื่อนจะพลิกพิงก็บ่ได้เจ็บเบิด
ใส่หลายเสียบหลายเด้อ
เดี๋ยวเย็นนะ10เทื่ออีก
มันต้องสุมมันจังแซ่บบ่ว่าน บักนาวมันบ่อันนี้ปานใดเด้
อืมใส่หลายๆส้ม
มันบ่คืออันนั้นบักนาวอันนั้นเฮาหั้นนะเฮ้ยบักนาวอันนี้มันบ่ปานใด
บ่มีน้ำลาย
มันเปลือกหนาซื่อๆ
นี่มากเลย
ตาลก่อน เดี๋ยวก็จะให้เจ้าซิอีกก่อน ออกส้มหวานนัวอันแซ่บเนาะพี่น้องตำกล้วย โอ้ยตอน ได้แต่พี่น้อง โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยววันนี้เช้า
ซีบมาให้แน่ซีบให้แน่
นี่เบิ่ง
มาขอจีซี่
ซีบไม่ค่อยแน่
สบายดีพี่น้องส่องกันหน่อยบ่
แม่แล้ว
หน่อยสาวลาวไต่
ว่าสิใส่เองสันอยู่
<laughs>
ไม่เป็นไรอ่ะ แซ่บแล้วเนาะ หรือว่าจะมักสุกบ่
คนมักสม
ใส่บักนาวอีก ไอ้ได้จังเลยว่าเขาเป็นปอบเด้อ สมกับอันอย่างอีก
นัวอีกอีกหน่อยก็ได้
ปลาแดกน้อยหนึงเนาะ โอเค ก็ได้ อยากเข้มๆหน่อยนึงเด้อเพราะว่าตอนนั้นขี้มื่นซะหน่อยลงหน่อยนึงเด้อพี่น้อง
เรารอดแล้ว
ได้เติบ
เอามันออกเข้มๆเลยเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
อีแม่
เอามาจานอีนางล่ะคำแพ้ เพราะเราว่าเป็นนัวเป็นยังค่ะ
พอแล้วเกี่ยวใส่จะเป็นนัวได้สาว ผมเฮงโดนอยู่เนี่ย
เขาเป็นดูเจ๊ขาวเดี๋ยวหูบ่
เอามาให้เด็ก
อ้าวอยาก
เฮ้ยคนนี้แม่
อยากกิน
มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้านี่
ตำหมักกล้วยเขา
นี่ ปาดบ่มีตะเกียบหมูเนาะ
ตำกล้วยคือเก็บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อผีพักเฮาพี่น้องมึงไงนี่
เดี๋ยวเอายุใส่ในข้างนึงเอาไปกิน
เอา
เขา
เอา หรือว่าเอานั่นปรุงมีของตังอยู่บ่ตังอยู่กับว่า
ต่าง
เดือตัง เดือตาตังกล่อง
ก็จะเอาตังปรุงเอาก็ได้
มันก็นั่งเทิงคุณเธออันนี้
ตาเนาะ
โตบักใหญ่นึง
แล้วเนาะ
ได้สิบ่ถือใจ
ไปนั่งกับว่าขอเฮ็ดดอกไปกิน มาเด้อพี่น้องป้องไปสู่ขูสู่ค
มาเด้อพี่น้อง
น
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง ไปกล้วยทางนี้มาเลยครับ
แม่เขาเห็นอยู่ในเหือนเนาะ
ได้มาเอาให้
บ่สุกจามนี่เนาะคันบ่จามนี่เป็นปอบเลยนี่
ขนาดมือนะให้กินหมด
นั่งดีๆนั่ง
จักแล้วผู้เฒ่าเพิ่นมาเขาก็ ว่าน้ำเพิ่นแล้วเฮ็ดจังได๋ซะ บ่ขออนุญาตตายก่อน พัดลมก็สิให้ ก็บ่
ยังเปิดแอร์คือปิดจ้ะ
บ่ข่อยฮ้อนเป็นฮ้อนแล้วข่อยก็เย็นไว้หั่นนะ ข่อยฮ้อนแล้วข่อยก็ปิดโลด
อาจารย์ดูแต่ว่า
เดี๋ยวข่อยให้น้องรัก
พ่อสุก
ส้มต
บาน
เนาะ สนามอันนี้อีกน้ำมันบ่ค่อยมีน้ำแห้ง
เอ้ยบางอย่างอยู่ในตู้เย็น
ผสมกันได้เนาะ
ใส่อีกก็ดีแล้วเนาะ แต่ว่าพอดี ว่ากันจะเอา
เดี๋ยวว่างเราจะ
เป็นป๊อบ
ำ นี่แหละ สังกะจางมันแสบ
เขา กับเขาแซ่บ
ฮะแท้บ้านบ่ได้กินคือจาม
อืม หอม
เยอะตั้งแต่
เผ็ดเว้ย กินข้าวจ้ามมื้อนี้
แม่ไฟขายอ่ะ
ไข่จะมาเป็นไข่จืดใส่
ของ ของไออะมันก็ว่าไข่
โอ้
ตอนแปลกเนาะ
อืมไผได้สิจีบ
เออตอนหายพู้นแหละ มันยากว่าคนเจ็บ
แม่นบ่ว่าเขาว่าแม่ เขาว่าจีบตอนไปแรกแบบแจงเพจบ่ขึ้นแม่นบ่
ว่าเว้า
จัก เลย
เขาว่าผู้สาวพี่น้อง พวกนี้นะ
เพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละรู้จะสิจีกไปแหลกแล้วเพศบ่ขึ้น
เออแบบ มันเพจบ่ขึ้นผู้เฒ่าก็แม่นได้แต่กี้เนาะ
จักแม่นจักหยังแล้วเฮ้ย
บอกว่า
เด็กจะต้นยังหน่อยพุ่นอันเนี้ย
ทางก็ออก
เห็นสิได้
เพจบ่ขึ้น
ก็เศร้าแล้วบัดนี้
ผัว
เศร้าย่านคือกันจังว่าแต่นั้นมาก็บ่กล้าจีกมาแดกมาเลย
ย้าน ย้านบ่งาม
หรือว่า เพิ่นย้านเหม็นเฮาบ่เนาะบ่ให้กินนะบ่ให้จีกแต่ยังน้อย
ท่านใบเพื่อว่า ให้กินมีมารยาทแต่มั้ง
อืม
ให้แบบเวลากินข้าวกินน้ำให้มีมารยาท
แม่นกับอยู่บ้านไอ้เทืองหั้นว่า
เขาจะจามหรือเขาจามบ่ออก
คันบ่มีลูกให้อย่าสิจีกมันสิบ่ได้ลูก กำลังสิจีกแล้วแม่ย่าหายแต่หายว่า ได้อยู่ในเรือนบ่ได้ยินได้เสียง
<coughs> โอ๊ย
เข้ามา
ขี้มูกก็มีเนาะกินอันนี้เนาะ
เออ
บ่เป็นหวัดก็เป็นเด้อผู้ใดอยากเป็นหวัดพี่น้องแนะนำกินตำบักกล้วยเด้อ
น้อยๆมาเด้อ ข้าวกินตำมะกล้วย
ฮะเอา อยู่บ้านบ่ โอ้ย เออเดี๋ยวจะออกไปหา อยู่บ้านต่างๆ บ้านนาคามนาคามบ่
โอ้ย แล้วจามมันแล้วจามบ่ออก
นาคาม
จามแล้วคือจะว่าขี้มูกจะออกเบิดจังซี่ล่ะ
อ้าว บ้า
มันเผ็ด
เผ็ด เฮ็ดจั่งใดกินเนาะเรือนหลังนั้น
สิกินเดือดแกงเป็ด
เสียงต่ำ
เออบ่ยากดอก
เราจังกินมาอย่างเนาะเออดัด
เคยบ่
ไปจิ
ไป
ไปเหรอ
มื้อนี้ฮะ
ไปไปเบิดนี่
จ้าว
ไปกินเป็ด
เออเดี๋ยวไปหา
เรือนพี่น้องเพิ่น
ลงเครื่องก่อน
มื้อนี้ฮะบ่
อืม
หรือฟาร์มหมูเดี๋ยวลองดู
โอ้
บ่นได้ว่า
เขาก็บ่รู้คือกัน
มันไปมาคือเป็นกุชิตา
อยู่ลุ่มพุ่นตะวันน้องดัด
ขี่รถไกลน่ะ
เออ
ห้ามหมู
ตอนทางเข้ามา
แล้วว่ามื้อหน้า
ฝนตกแม่นแม่น ขี่รถไกลได้ก็สิเป็นลบก็บักสู
ไม่กินหมูมันบ่
อยู่บ่ได้แล้ว
อะไรวะ มันมินขึ้นมาแบบว่ามันเขาล้างผ้าใช่ไหมแบบมือเขาล้างอะไรเนาะมันมินแห้งอะไร
อี ผู้สาวอะไรจีกปลาแดก
ว้าว
โอ้ยพอแล้วข่อย เผ็ด
สมเนาะ
อืม
แซ่บ
มีวันที่21บ่21
ตกเบิดมือหน้าพ้นมาเนี่ย
อืมแต่ว่ามันตกแล้วมันก็หยุด มันบ่ได้หยุดเลย
พายุเขาก็มันประมาณเนาะ
สปาน
อะไรอะ
ใช่ว่าจะสิกินตำน้ำข่อย
จามเลยอีวะ
จะอิ่มแล้ว
ตำขับปุ่นมันเป็ด
มันเผ็ดจะกินเผ็ดบ่ได้บ่
ส่วนตาเนาะเธอเอง
อย่าอมนะลูกมันสิทางข้อ
ก่อน
หืม
ตาย
ส่วนตาเนาะเธอ
ของแกว่าจะเมื่อนะเขาก็ย่างไปหาอยู่เฮือนอื่นจะตีบตีบอยู่
แม่มาละขอไม่ไหว
เพื่อนเพิ่นอยู่เฮือน
รับ
ไป
กินยาอย่างนั้นรับ
อย่าเฮ็ดเส้นแนวนะ
ให้เดทบ่
ไปอยากกินปุ่นมา
มันเป็นอะไร
ม่วนไม่โจ
กวดอยู่ใส่สิมีบ่มี
มันเจ็บโตแหมบ้านของได้ก็เจ็บไปเบิด
อืมบ่
มันไข่แล้วก็ปรุง
ใช่
อืม
มันก็พลิกขิงก็บ่ได้นี่ปวดไปเบิด
คือแม่เจ้า แม่เจ้าก็เป็น
มันละกอ
ซื้อยาแก้ปวดมาตั้งแต่มากินเพื่อน กินแดงกินหมู2-3มื้อ
<coughs> นี่เห็นว่าสิบ่ออกเว้ยเฮ้ย
จ้าแกจ้าบ่ออก
ทั้งเหนือทั้งเหียมาแล้ว
มา
แกมาเขาสิแข็งเลยนะ อะไร
โอ้ยเผ็ดโพด
ตัดแล้ว
ใส่แหน่แตกหมดนะ
แม่ติ๊บเก่ามาค่ะ
ยังมีอยู่บ่
บ่ได้กินเฮิงตำมะกล้วย
ครับต้น
แซ่บอยู่ตอนเนี้ย
ต้น
แล้วดัดสิเทิง
ไป บอกว่ากินกบปานใด
บ่
โอ้ยแต่มันกินกบ
ไหน
โตบ่กินกบ เอาบ่กินพวกเดียวกันตัว
ไปปาน
ใส่หน้าจะนอน
นะ
ง่ายหนาเลย
ขอบใจ
นี่ก็พูดหน่อยเนาะ
โดย
ได้แฉะเลย
ไป
ไปอีหยอก็บ่กินกบเนาะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้
ไหน กินอยู่เด้
อ
ผู้ใด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจะได้ก็
ไป
อีหยอค่ะบ่ได้กินกบได
ฝาก เพื่อกำลังใจให้ซ้อนหน่อยนี่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า
บ่กินกบกินอึ่ง
บ๊ายบาย
บ่วะ
อ่า